สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับเกม Town Survival นะฮะ เรามาอยู่ใน การท้าทายรายวันนะครับผม นี่นะ ท้าทายรายวันจะมีอยู่2แบบนะ Map Infinity นะฮะ กับ ท้าทายกล่องสุ่ม เราจะไปเล่นท้าทายกล่องสุ่มทั้งหมด3ด่านกันเลยนะครับผม ท้าทายกล่องสุ่มก็จะมีกล่องสุ่มตามนี้เลย แล้วถ้าเราไม่เปิดกล่องสุ่มนะ มันก็จะมีกล่องสุ่มมาให้เองอะ ใส่ก่อนเลย ได้ตังค์มา เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน เอาไว้อีก เลเวล4นะฮะ ปืน เทคนิคการเล่นอันนี้นะฮะ ก็คือ ให้เราเน้นอัพ เขาเรียกว่าไง อัพที่ประตูอย่างเดียวนะ อัพเกรดประตูอย่างเดียว นี่ซอมบี้ยังไม่รุนแรงเท่าไหร่นะ เฮ้ย บอสมาว่ะ จะอัพก่อนทีนึง อู้ แรงว่ะ แรงว่ะ เกือบไปแล้วไง อู้ แพ้เลยอ่ะ ต่อครับ <coughs> มีอีกวิธีหนึ่งที่จะชนะบอสได้นะ ก็คือ เนี่ยเปิดกล่องแบบรัวๆเลย ถ้าเจอบอสนะ ถ้าไม่เจอก็ ปล่อยของไปก่อน ค่อยๆหาไป เฮ้ย เจอว่ะ เจอบอสว่ะ แม่ เจอบอสก่อนอะ แพ้เลยทีนี้ เอางี้ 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 เอาของก่อน เอาของก่อน ปึ๊บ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  ปึ๊บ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  เจอบอสว่ะ ปึ๊บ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 เปิดกล่องเลย เปิดรัวๆเลย เปิดรัวๆเลยกล่องอะ ฟีดฟีด ใส่ อัพ ใส่ อัพ ใส่ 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 แล้วก็ใส่ แล้วก็อัพ อัพ อีกทีนึง อัพ อัพ เนี่ยฮะ แค่นี้บอสก็ทำอะไรเราไม่ได้แล้ว แล้ว ในแมตช์นี้คือบอสจะตันอยู่ที่เลเวล7นะ เลเวลของบอสจะตันอยู่แค่นี้ เอ้า กดผิดนะ เป็นการขาย เฉยเลย แต่ไม่เป็นไร ยังไงก็ชนะบอสนะ ตอนนี้คือบอสตีประตูไม่เข้าแล้วนะ โอเคครับ จบไปแล้วนะครับ ก็ด่าน Infinity นี่คือเราจะไม่เล่นนะครับผม จะไม่เล่นลงให้ดูเลย เพราะว่า ก็ เท่าที่รู้นะ คือมันเป็นด่านไม่รู้จบอะ ไม่มีวันจบอะ เพราะฉะนั้นสำหรับ คลิป พิเศษนะครับ หรือว่าต่อในด่านที่10เลยจะได้ไม่ต้องมีคลิปพิเศษดีวะ ไม่เอาอะ เดี๋ยวไม่มีคลิปลง <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ บายครับ ไว้เจอคลิปต่อไปเป็นคลิป ด่านที่10เนาะ